มาแทนผมหน่อยแทนผมหน่อยไปกินน้ำก่อน
ขอบคุณนะครับ ครับผม ถ่าย สามแต้มลงไหม
ลงไปเมื่อกี้ปวดหลังตั้ง
โอ้โห
เราสู้ได้พี่เราสู้ได้พี่เราสู้ได้ ไม่มันเฉลี่ยได้พี่เพราะเขาตัวใหญ่กันแหละ
เหี้ย
เราวิ่งฟ้าน่าจะกินอยู่นะ
เหี้ย ทีมเราแม่งแข็งทั้งนอกและใน
เราวิ่งฟ้าน่าจะกินอยู่นะ มันต้องมีไม่ล้มบ้างแหละ
โอเค อ่ะขอฟังแผนใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ฮะ
ขอฟังแผนใหม่จะวางแผนอะไรนะ
ทั้งนอกและในทั้งนอกและใน
กรอบนอกนุ่มใน
มันจะเปียกๆมันจะเปียกๆหน่อย นะนอกจะเปียกในจะอุ่น
อะไรวะ
นะ
มันใช่แผนไหมเนี่ย
คุ้นคุ้น คุ้นคุ้น
ไม่บาสไงถ้าใน
เอาแล้วไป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 แล้ว
มันจะรวมกันไงเอารวมกันนะมันร้อน
นี่โอ้โห ไม่ลงไม่ฟาวด้วย เลี้ยงบอลมาโดยเฮียอันเฮียอันเฮียอันทำยังไงเฮียอันหลอกหนึ่งทีโอ้โหส่งให้พี่โอ้ยัง
เดี๋ยวหลบเดี๋ยวหลบ
อ้าวพี่ปิ๊กส่งบอลพลาดครับ turnover ครับโอ้โห พวกโอ้โหลวงตะไคร้โอ้โห ส่งบอลผิดพลาดอีกแล้ว เกมนี้มันอะไรกันเนี่ย นี่เฮียอันยิงโอ้โห rebound นะพี่เอกครับโอ้ย
นี่บาวจุดเดลก
เดี๋ยวเขาเพิ่มแต้ม
เหลือเวลาในเกมนี้อีก7 นาทีครึ่งครับ บอลอยู่ที่พี่ฮัทพี่ฮัทมาที่พี่น็อตพี่น็อตยิง2 แต้มโอ้โหเลยไปไกลเลย พี่อันเปิดบอลยาวให้ปิ๊กพี่ปิ๊ก โอ้โหแน่นอนจริงคนนี้ แน่นอนจริง ใส่สกอร์รอได้เลย
วันนี้เขาไม่โลกนะฮะ วันนี้ไม่โลกนะฮะ
มาแล้วครับกับ MB 01สีม่วงนะครับ Queen City นะครับชื่อสีนี้ เป็นไงชื่อสีสวยไหม Queen City เนี่ย
ชื่ออะไรนะ
Queen City
Queen City
ถ้าเป็นสีดำลายสีฟ้าเขาเรียกบัสซิตี้ครับ
เรียกอะไรนะ
บัสซิตี้
โอเค
เมืองพึ่งไงเมืองพึ่งไง
เออสวยก็ได้
นี่ เฮียโอ้โห no look pass เรียบร้อยโดนตัดบอลไป เอาละครับพี่คิงครับพี่คิงโอ้โหส่งยาวโอ้โหตัดบอลได้โดนเฮียอันอีกแล้ว โอ้เกมนี้ steal บอลกันอย่างเหนือชั้นมาก หลอกโอ้โหส่งล่างมาดูพี่เอกพี่เอกส่งกับเฮียอันโอ้โห
อืม
โอ้โหยังไม่ยิงยัง โอ้ขึ้นด้วยซ้ายพี่คนนี้โอ้โหไม่ลงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาโดยพี่น็อตนี่ทิ้งบอล ทิ้งไม่ถึงครับตรงนี้เอาเดี๋ยวนัชชา โอ้โหนัชชาหมุนตัวหลบหนึ่งที นัชชาส่งให้พี่ฮัทอีกแล้วพี่ฮัทโอ้โหส่งอีกแล้ว มันอะไรเนี่ย นี่ส่งล่างให้พี่อะไรไม่รู้ส่งบอลมาพี่ปิ๊กสองแต้มโอ้
โอ้โห
โหเขารู้จักเขา
And the doctor pick with the 2 point.
ว่าพลาด มาแล้วครับโดยนัชชามัดจุกวันนี้ เฮียอันสั่งแผลเรียบร้อย ซ้ายนะครับซ้ายซ้ายซ้าย ดูพี่น็อตกระจายส่งยาวไปข้างหลังโอ้โห ตันโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นฟาวครับงานนี้ โอ้โห air ball อีกแล้วโยนยาวมาที่พี่คนนี้โอ้โหเลย ยังได้อยู่ ส่งกลับโอ้โหเรียบร้อยครับ ซ้อมเดือนตุลานะครับได้ยินไหมครับผม
อือหือ
โอ้เรียบร้อย2แต้ม โอ้ปวดหลัง โอ้โหยัง rebound ได้อยู่ยังยึกยักยึกยักส่งให้พี่เอกพี่เอกโดนตัดบอลไป โอ้พี่ฮัทลากเอง โอ้โหบอลเข้าจากจุดโทษ โอ้โหยังไม่ลง เฮียอันโฟบอลมาปั๊บปั๊บนี่โอ้ส่งให้พี่ปิ๊กพี่ปิ๊กสองแต้มโอ้โห นี่ฮะโอ้ scorer เลยนะเนี่ย scorer เลยนะ ทาง
ไม่รู้ว่าพลังส้มตำหรือคนที่อยู่ตรงโต๊ะส้มตำหรือเปล่า
น่า
โอ้ย 2 point by
เอาแต้มเท่าครับผม
BBC หรือว่า ตืดตืดตืด เอ้ยไม่ลง
โอ้เวลายิงแขนตรงตรงเป๊ะเลยนี่ต้องจบด้วยเฮียอันโอ้
เอ้ ย
เอ้ยเอาวะ
เยี่ยแล้วเยี่ยแล้ว
ถ้าปวดหลัง ตอนแรกไม่ปวด
มองฮะมองฮะเอ้ยข้างสนามบทอะไรวะ
ไป ทัวร์นาเมนต์ไม่ได้
หมอนวดต้องเข้าแล้ว
ไม่เขาบอกหมอร้านไหนอ่ะ
เฮ้ย
ถ้าร้านแผนไทยเขาจับกดนะถ้าเกิดว่าร้านพิตตี้ลองกด
เฮ้ย ไม่คุ้มเลย
นอกจากหลังจะปวดแล้วเหนื่อยเพิ่ม
เออ
คุยเรื่องอะไรกันนะอะไรตี้ตี้
ปวดหลังปวดหลังไงปวดหลัง
อ๋อ เดี๋ยวนี้ปวดหลังนวดกับ อ่า
วิธีบริหารหลังครับ
โอ้โหยืดจัดจัด
<laughs>
อย่างเงี้ยเฮ้ยเหยียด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 
โอ้โห
หลังหายแต่ว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะสะบั้นแตก
เฮ้ย เล่นได้พี่เล่นได้เล่นได้ เล่นได้เล่นได้
เกมนี้หวานเกมนี้หวานครับไม่เหรอหวานจี
โอ้โหค้างตัวโอ้ยังเก็บได้
อือหือค้างตัว
โอ้ย้
โอ ย
เฮ้ยบอลแทบไม่หลุดเลยพี่
โดนอะไรเอ่ย
สะบัดกันเอง
แปดอ่ะ ยาวความยาวได้เปรียบอ่ะ
เมื่อกี้สะบัดกันเองนะครับ แค่อ่านทางบอลดีนะ
ไม่แกไม่ต้องอะไรกระโดดเลยมากเลยแกอ่านทางแล้วยื่นแขนอย่างเดียว ยื่นแขนแล้วก็เหย่ง
เฮ้ย
โอ้โห
เป็นแต้มครับผม
แถวบ้านเรียก quick release นะครับลูกนี้
แปลว่าครับ
ปล่อยบอลเร็วครับปล่อยบอลเร็ว
อ๋อ ขออีกรอบนะฮะ
ได้รอบเดียว นี่สาย power โอ้โหเฟดด้วย
โอ้ย ไม่อยากจะนึกว่าเมื่อกี้ถ้าเป็นกูแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
มาแล้วครับเฟสไอเวน
ฮะ
นะเอาเวเอาเวเว
โอเคโอเคโอเค มาที่พี่คนเดิมมาพี่คนเดิมส่งให้พี่เอกมาพี่โอ้โหซ้ายอู้ยังได้ พี่ปิ๊กโยนยาวมาเฮียอันโยนโอ้โห โอ้ย
อืม ลืมซูมอ่ะ
โอ้โห ท่ามาตรฐาน เห็นข้อมือนั่นไหม
ข้อมือตรงแดวฮะข้อมือตรงแดว ถ่ายบอลกันใหม่ครับ
นี่ โอ้โห เอาแล้วครับตามอยู่2แต้ม เหลือเวลาการแทง15วินาที โอ้โหสองล่าง8 7 6 5
เกม
ต่อไปทีมเตะ
ขอปกหน่อยขอปกหน่อย